มา มาแล้วมากินด้วยกัน แล้วละครับเนาะ หอไก่ กุ้งอบวุ้นเส้น สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเนาะปะกันแล้วครับเนาะไอ้หน่อยบ่าวอังกฤษ วันนี้เราจะมาอันทำ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับเนาะแต่เราจะไม่เยี่ยในหม้อหุงข้าวครับผมเพราะว่าจะเป็นจะได้นะครับเนาะแต่ก็ยังคงลำอยู่ครับอ่าไปหามาปรุงเครื่องแล้วครับเนาะครับ ครับผมกุ้งอบอบวุ้นเส้นนะครับเนาะอ่าก็จะมีเครื่องก็จะมีอ่าซีอิ๊วดำเห็นน้อยนะครับเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนะครับเนาะแล้วก็น้ำมันหอย อันนี้ก็จะเป็นเบคอนนะครับเอาไว้ห้องก้นเนาะ นี่ก็เป็นอีกุ้งครับ จะมีผักขึ้นช่ายกับต้นหอมครับเนาะ จะมี พริกไทยหน่อยหนึ่งแล้วก็ น้ำมันงาเหยาะครับเอามาปรุงเลยครับ ครับ อันนี้เส้นร้อนเนาะอันนี้ผมกินสองคนเนาะแป่งเส้นร้อนห่อหน่อย ห้าห่อครับเนาะเอามาแช่น้ำได้เรียบร้อยครับเนาะมาแช่น้ำแล้วก็จะเอา ซีอิ๊วดำใส่อันนี้ผมใส่มันนักครับเนาะผมอยากให้มันดำจะได้ ซีอิ๊วขาวครับเนาะ ผสมไปเลยแล้วก็ผงปรุงรสครับ แล้วก็น้ำมันหอยเนาะ น้ำมันหอยติด ครับผม กุ้งออกก่อน แล้วก็พริกไทย โรยให้น้อยครับต้องใส่นักก็ได้ครับน้องบอก ก็เป็นน้ำมันงาเนาะน้ำมันงานี่จะทำให้จะทำให้หอมนะครับเนาะหอม ใส่ประมาณ ยกสองสามหยดก็ได้ครับเนาะไม่ต้องใส่นักเพราะว่ากินมันเป็นเข้มข้นนะครับเนาะอันนี้ล้างมือมาแล้วแล้วครับเนาะแล้วก็จะเอามือมาหยำ หยำส่วนเครื่องผสม ครับเจ็ดหม้อหุงข้าวครับผมเอาน้ำมันเยอะไปน้อยนะครับประมาณช้อนชานะครับเนาะ เยอะก้นนะครับเนาะแล้วก็จะจะมาใช้เบคอน เบคอนของโกเกิงเบคอนนี่มันก็มีน้ำมันอยู่แล้วเนาะเป็นมัน บางคนก็จะใช้หมูสามชั้นก็ได้นะครับเนาะผมใช้เบคอน เบคอนครับเนาะ เออสมาเตะตะกี้ลืมลืมบอกมีขิงแต่ครับเนาะเอาขิงมาซอยกับเอามาวางเอามาวางบนนี่ครับเนาะ ลืมลืมบอกครับ เอาขิงมาวางครับ วางในก้นหม้อข้าวเนาะ แล้วก็จะเอากุ้งมาใส่เลยครับเนาะอีกกุ้งนี่ซื้อเป็นแช่แข็งนะครับ มันอาจจะสุกมาเกิ่งแล้วเนาะเป็นกุ้งตัวใหญ่ วางเรียงไปเลยครับจะไปให้เป็นซ้อนกันเนอะ วางเรียงงามๆเนาะ กุ้งแห้งก็เอาละ นะครับเรียงได้แล้วจะให้พอเนาะ ครับเนาะได้ ไปเรียงครับเรียงเรียบร้อยแล้วครับก็เอาอันเส้นร้อนใส่เลยเนาะ เส้นร้อนใส่ทับไปเลยครับใส่ใส่ใส่ประมาณ เส้นร้อน หอมๆครับ ใส่ไปเลย อันนี้แป้งนักเนาะกินสองสามคนครับ ไปเลย แล้วก็จะเอา ผักขึ้นช่ายกับต้นหอมโรยข้างบน พอนะครับเนาะหน้าตาเบิ้งจะเป็นยากครับเนาะแล้วล่ะเอาไปใส่หม้อหุงข้าวเนาะ ครับเราก็มาใส่หม้อหุงข้าวแล้วเราก็จะปิดฝาเปิ้นไว้เนาะปิดฝาแล้วเราก็จะมากด รอเป็นเนาะกด ก่อนนะครับเนาะรอประมาณสามนาทีครับ ครับตะกี้อยู่ชั้นบนครับห้องครัวอยู่ชั้นหลุม หอมหอมกลิ่นหอมขึ้นไปถึงชั้นบนเลยครับน่าจะเดี๋ยวนี้ก็สุกแล้วครับเนาะ สุกแล้วมาเปิดฝา พอควรดอหอมก็ พอเสียงแหละ หอมเครื่องเทศหอมกู้อย่างเนาะ ครับนี่ก็สุกแล้วครับเนาะ หน้าตาน่ากินก็ครับเนาะกุ้งอบวุ้นเส้นในหม้อหุงข้าวไปเอาไปกินกันครับ มามาแล้วมากินด้วยกัน แล้วละครับเนาะ หอไก่ กุ้งอบวุ้นเส้นครับ วันนี้จะกินตุย หอยแมงภู่เนาะหอยแมงภู่ซื้อมาตะกี้นี่ มากวนก่อนเนาะ กวนแป๊บ หอมหอมครับหอมหอมน้ำมันงา อันนี้ผมมาใส่หอมเตียมนะครับเนาะถ้าไผ่อัน ชอบหอมเตียมก็จุบใส่ตั้งก้นสวยเนาะ ชิมก่อน หอน กุ้งนี่เป็นผ่าหลังมาแล้ว อืมลามครับ กุ้งกินหวานหวาน กินตัวเปียกนะ มีคนสอนก็นึกถึงหอยแมลงภู่เนาะ ไปเอานี่กีบออก หอยแมลงภู่สดครับ กินครับ ลามลามครับเนาะ อืมก็ลองไปเนี่ยพอนะครับเนาะ หม้อหุงข้าวเนี่ยมันเป็นง่าย มันต้องได้ไปโกน รสชาติก็ ลำเหมือนเดิมครับ กินหอยตัวต่อ ครับผม ได้ผมก็ขอขอบคุณที่เข้ามาพอนะครับเนาะก็ฝากคลิปผมตัวครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ น้องได้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเนาะ ขอบคุณจากใจไอ้นายบ่าวอังกฤษครับผมขอบคุณครับปะกันใหม่ครับขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย